แนวกินบ้านเฮากับข้าวบ้านๆมื้อนี้ขอเสนอเมนู ซอยจุตับหวาน เสิร์ฟกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจักฮ้อนมีฮ้อนดอกว่า <laughs> กินกับผักนางเลิศ อันนี้เครือตดหมานะฮะ ผักโบหัวหอมมะคิดมะขือมาพี่น้องเว้าหลายใจห้าง เอาตับหวานก่อนเนาะพี่น้อง เอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง เอ่อพี่น้องผู้เลอมักกินเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นมีกินดิบกินแดนเนาะแต่สำหรับแอดมินแล้ว <coughs> แนวแสบคำตาตีนะพี่น้อง เอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาผักนางเลิศนะฮะ เอ้ย เว้าไปกับน้ำลายไหลไปนำพี่น้องเอ้ยนี่ผักนางเลิศ พันตับพี่น้อง อ่าเสื้อมาถูมาถูจักน้อยได้พี่น้องเอ้ยมักถู อืมนี่มักถูจักน้อยแล้วก็ผักบูเนาะพี่น้องนี่ผักบูคืนเข้าไป เอาซ้ำนี้ก่อน นี่พี่น้อง พันตับอืม จวดบัดนี้อืมคลุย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 ลงไป ตับหวานพี่น้องเอ้ยอืม มีต้องเบิ่งหน้าอันอ่าวผู้เพิ่นกินดอกพี่น้องเอ้ยถือรถเนาะพี่น้องเอาจวดบึบ อืม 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 ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆจำ อืมเสียหัวบีพี่น้อง อืม มะเขือกินกับ อืม อันนี้คือต้นหมา อืม อืม พี่น้องเนี่ย พันเข้าไปมักทั่วกับมักทั่วเห่าแหละอยู่ในสวน เนื้อ อืมพันเข้าไป เสื้อน้ำเปลี่ยนนิสัยจังหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยอืม อืม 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 ไปเยอะ อืม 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 แบบกินข้าวเคียงได้พี่น้องไงมือน่ะ แบบง่ายๆสไตล์สไตล์ แนวกินบ้านเฮานะ ขนาดหนา มีจะหนาไปเลย แซ่บคือเก้าพี่น้องไงอืม มีที่ปรุงครับพี่น้องเบิ้งนะ กินรสนี่ อืม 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 เนาะมันกระถินก็มี อืม อันนี้ผักหูเสือพี่น้อง พี่น้องหูจักบอกผักหูเสือ อืม จวดพี่น้องเลย อืม กินข้าวแรงพี่น้องกินข้าวแรง จวดบึ๊บ เตี๋ยตับเฮา โอ้ย อืม อืม จูตับหวานพี่น้อง เสียยอมกระถินเข้าไป เกลือต้นหมา ต้นหมูต้นหมาพันเข้าไปพี่น้อง อืม จวดบัดนี้ เนี่ย อืม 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 ผัก อืม เบิดเยอะ อืม ผักนางเลิศ อืม อืม ห่อผักหูเสือ บึบ อืม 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 อืมสุดยอดพี่น้องเลย อืม